I like to eat, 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 eat.
หมดปัญหามื้อเที่ยงไม่รู้จะกินอะไรดี ก็แค่มาที่เซ็นทรัลเพราะว่ามีเมนู lunch set ราคาประหยัดให้เลือกเพียบ จะมีร้านไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ร้านแรกชิ้นโบแดง หมูกระทะจะกินตอนไหนก็ได้ ตอนกลางวันก็มีเมนู lunch set นะ เซตนี้จะเป็นหมูสามชั้นขยำน้ำปลากับหมูหมักนุ่ม เสิร์ฟคู่กับส้มตำเลือกได้ว่าจะเป็นตำไทยหรือว่าตำปูปลาร้าคือแซ่บเวอร์ ร้านถัดมากับ Canton Paradise มื้อกลางวันเขามีให้เลือกเพียบ อย่างอันนี้จะเป็นบะหมี่หมูแดงเสิร์ฟกับเปาะเปี๊ยะผัก หรือว่าจะเป็นโจ๊กหมูเด้งกับฮะเก๋ากุ้ง คือเลือกได้หมดเลย ปังมาก และในเซ็ตเขามีแถมก๋วยเตี๋ยวหลอดสอดไส้หมูแดงด้วยนะ อีกร้านที่เมนู lunch set น่าทานมาก คือโอโตยะ รอบนี้มาเป็นข้าวหน้าเนื้อกับลิ้นวัวซอสเนงิ หรือว่าจะเป็นปลาซาบะย่างถ่าน ทั้งสองเซตเขามีเสิร์ฟมินิบูรามันเจะให้ด้วย ร้านต่อมาคือแซมาอึน เซตที่อยากแนะนำเนี่ยก็คือเซต A ข้าวแพ็คแบบหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็เซต B จะเป็นเมนูรวม signature ของร้าน กินได้แบบ สอง คนจุกๆไปเลย เครื่องเคียงเขาก็มาแบบแน่น ๆ เลยนะ ใครที่อยากกินชาบูตอนกลางวันเนี่ยก็ต้องมาที่ ยู แอนด์ ไอ เลย เขามีเมนู lunch set หลายแบบมาก ที่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดยากินิคุเนื้อ Japan วากิว เอ โฟร์ หรือว่าจะเป็นชุดโคตรแซ่บต้มยำราเมงเกาหลี คือเครื่องแน่นมาก ทุกชุดมีผลไม้และเครื่องดื่มเสิร์ฟด้วยนะ ต่อกันที่เซน ร้านที่เหมาะกับมื้อกลางวันสุดๆ มีชุดแซลมอนและปลาซาบะย่างซีอิ๊วเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม อิ่มอร่อยแบบกำลังพอดีซิสเลอร์เขาก็มีเมนู lunch special นะ มีให้เลือกทั้งสเต็กปลาบาซาซอสเพสโต้และก็สเต็กไก่ย่างข้าวอบสับปะรด แล้วตอนนี้เนี่ยที่ร้านเขาก็มีไอศครีมโยเกิร์ตมาให้กอดกินด้วย และร้านสุดท้ายบาร์บีคิวพลาซ่าใครอยากกินปิ้งย่างตอนกลางวันแบบจัดเต็มก็ต้องมาสั่งเมนู lunch set ที่นี่เลย มีทั้ง สาม ชุดให้เลือก ชุดอิ่มหมูสไลด์ ชุดอิ่มหมู สาม ชั้น แล้วก็ชุดอิ่มเนื้อเน้นๆ เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวแล้วก็ของทานเล่น บอกเลยว่าอิ่มแน่นอน
จะ lunch set แนวไหนก็มีให้เลือกแบบครบๆ เพราะว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเขามีร้านอาหารพร้อมเสิร์ฟให้คุณแบบมากมาย จะมาคนเดียว เป็นคู่ หรือว่าเป็นแก๊ง ก็สามารถมา enjoy eating กันได้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะ ครั้งหน้าจะพาไปกินร้านไหนอีก ติดตามได้ที่ช่อง Central Pattana ได้เลย